สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ พาชมพืชสวยๆงามๆนะคะ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ อ่าดูได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้มาดูรวมๆนะคะ ตัวนี้เป็นต้นเงินไหลมานะคะ นี่ ถัดมาก็เป็นต้นเงินไหลมาเหมือนกันนะคะ ซึ่งใบต่างกันนั่นเองนะคะ ถัดมาจะวางตั้งใกล้ๆกัน นี้ก็จะเป็นผู้ด่าง ปลูกใส่เสาหลักนะคะ มาถ่ายช่วงเย็นๆ สดชื่นนะมุมนี้ ส่วนต้นนี้ไม่รู้จักว่าชื่ออะไร นะคะ ปลูกไว้หลายอย่างจำชื่อไม่ได้ แต่สวยดีนะคะ เนี่ยแม่ยายแอ๊กปลูกไว้ประดับสวนนะ ประดับบ้านสวยดีค่ะ มาดูไม้แขวนบ้างนะคะ นี่เป็นต้นโกศลนะคะ ปลูกไว้ประดับอยู่ในร่มเงา นี่ก็เป็น กวักมรกตนะคะ อันนี้กวักมรกตเขียว ขยับมาเนี่ย อันนี้จะเป็น กวักมรกตทองนะคะมากวักมรกตทองเนี่ย ถ้าเป็นใบสีทองอายุไม่ยืนนะคะ ถ้าใบสีเขียวก็จะอายุยืน นะคะ ส่วนใหญ่ก็เขาจะตัดทิ้งเลยนะคะ ถ้า ร้านใหญ่ที่เขาปลูกขายกันนะคะ ใครไม่รู้ก็จะหลงซื้อมาปลูก อันนี้ปลูกไว้นานแล้วนะคะ โตช้า เนี่ยว่านรวยไม่เลิกนะคะ มีเยอะนะคะ ให้ดูเป็นมุมเป็นส่วนไป อันนี้ก็เป็นพืชตระกูลแขวนเหมือนกันนะคะ ไม่แหแขวนไว้ตามร่มไม้นะคะ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะ มีเยอะเลยสวยงามนะคะ ชอบปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะคะ มาดูเขียวมรกตบ้างนะคะ เขียวมรกตในสวยนะคะ ชอบนะคะ ปลูกไว้ ร่มรื่นดีนะคะ เขียวสวยงามนะคะ เนี่ยแถวเนี้ย มีภูด่างด้วย อันนี้ปลูกไว้เป็นสมุนไพรนะคะ ว่านหางจระเข้
เดี๋ยวต่อไปไปดูบอนสีกันนะคะ นี่ กำลังสวย อันนี้ปลูกด้วยหัวนะคะ หัวกำลังจะออก กำลังจะออกยอด ได้ต้นละใบ
อันนี้วางอยู่บนตอไม้นะคะ เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ได้ปลูกได้รวบรวมไว้นะคะ ก็มีว่านอยู่ด้วยหลายชนิดนะคะ มาชมต้นไม้ในยามเย็นกันนะคะ ที่มุมบ้านสวน อันนี้เป็นพืชตระกูลว่านต่างๆนะคะ ไม้มงคลกำลังเพาะเลี้ยงไว้เยอะเลยนะคะ เนี่ยกำลังออกยอด ต้องรอดูก่อนว่าว่านอะไร เพราะว่าช่วงแล้งยุบหัวนะคะ นี่กำลังจะออก ยอดขึ้นมาเยอะเลย บริเวณแถวนี้ ปลูกพืชไว้เยอะเลยนะคะ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ ชอบมานั่งอยู่นั่งเล่นตรงนี้ บอนสีสวยงามนะคะ บอนสี เดี๋ยวพาชมดูไปเรื่อยๆ เนี่ยตระกูลว่านทั้งหลายก็อยู่แถวนี้ อันนี้ต้นจันผานะคะ ปลูกใส่กระถาง มาชมแก้วมณี แก้วมณีมุมนี้มีไม่กี่กระถางนะคะ ต้นนี้มอนสเตอร่า มอนสเตอร่ายังใบยังไม่แฉกนะคะ อันนี้เหมือนใบพลูใหญ่ อีกมุมที่เป็นจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือตระกูลว่านนะคะ อยู่ในสวนนี่มีหลายอย่าง อันนี้เฉพาะอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่บริเวณโคนต้นไม้นะคะ เขียวมรกต เฟิร์นข้าหลวงกำลังขึ้นสวยเลยนะคะ ได้น้ำฝน กล้วยไม้เต็มต้นเลยนะ เนี่ย กล้วยไม้ เต็มต้นไม้เลยค่ะ มะม่วงก็ยังพอมีให้กิน โน่น กล้วยไม้เต็มต้นมะม่วงเลย กล้วยไม้ช้างปลูกอนุรักษ์เอาไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยไม้ป่าธรรมชาตินะคะ ปลูกอนุรักษ์เอาไว้เต็มต้นไม้ ถ้าปลูกไว้อันนี้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย จะอยู่นานนะคะ ไม่ค่อยตาย อยู่ อยู่บนต้นลีลาวดีนะคะ <laughs> มีทุกสายพันธุ์เลยนะคะ บนต้นลีลาวดี บ้านสวน เนี่ยก็เป็นกล้วยไม้นะคะ ต้นกล้วยไม้จะเยอะเป็นพิเศษเลย มาชม มาชมอีกมุมหนึ่ง เวลายามเย็นนะคะ ว่างจากงานก็มาเลาะมาชมดู กามปูหลุด กล้วยไม้ มีหลายสายพันธุ์ บางพันธุ์ก็จำชื่อได้ <laughs> บางพันธุ์ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ได้ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ปลูกเอาไว้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ต้นกล้วยไม้กำลังเจริญเติบโตสวยงามนะคะ เนี่ยแค่ผูกมัดมัดติดติดไว้แป๊บเดียวนะคะ ฝนมาเดี๋ยวก็ติดนะคะ กิ่งเถาตายไปก็ปล่อยให้ตายไปนะคะ เดี๋ยวก็เกิดใหม่ เนี่ย อันนี้ติดหมดแล้วนะคะ ปลูกใหม่ ช่วงอากาศร้อนๆพอดี ได้เกิดยอดใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย หน้าฝนนี้จะสวยมากแล้วติด อันนี้พวกนี้ต้องได้ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันนานแล้วสี่ห้าปีแล้วเนี่ย จะได้เอาออก ช่วงหน้าแล้งก็ได้ชื่นชม ช่วงนี้ก็ดูใบเขียวๆไปก่อนนะคะ ดูใบเขียวๆไปก่อน หน้าแล้งมานี่จะออกดอกพลึบเลย ใครที่เคยดูคลิปก็จะเห็นว่าโซนนี้กล้วยไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านที่ชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติ ก็ลองหามาปลูกลองดูนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กปลูกไว้ ประดับบ้านประดับสวนสวยๆงามๆนะคะ ปลูกไปปลูกมา มันก็ขยายขึ้นไปเองนะ วันละนิดละหน่อยนะคะ